ภูกระดึงได้ชื่อว่าเป็นตำนานแห่งภูภาคอีสาน เป็นสถานที่เดินป่าขึ้นเขาระดับตำนานรุ่นแรกๆ นักท่องเที่ยวหลายคนที่เคยขึ้นมาเป็นผู้พิชิตภูแห่งนี้ นอกจากจะประทับใจในมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติแล้ว ยังเคยมีความหลัง ความทรงจำอันแสนหวานณที่แห่งนี้ด้วย รอยยิ้ม คำทักทาย น้ำมิตร เพื่อนใหม่ รวมไปถึงรักแรกพบ นับเป็นความทรงจำแห่งภูกระดึงที่น่าประทับใจกระไรปานนั้น ภูกระดึงเป็นหนึ่งในภูเขาอันน่าอัศจรรย์ของบ้านเรา เขาลูกนี้เป็นภูเขาหินทรายยอดตัดราบกว้างขวาง มีพื้นที่ราว 60 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย2ส่วนหลักคือป่าดงดิบและทุ่งหญ้าป่าสน ราว1 ใน 4 ที่อยู่ทางทิศฝั่งใต้ ซึ่งเป็นส่วนที่เปิดพื้นที่ให้คนขึ้นไปเที่ยว ที่ราบบนยอดภูกระดึงมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 400-1,200 เมตร และมียอดสูงสุดตั้งอยู่บนความสูง 1,288 เมตร จากระดับน้ำทะเล ยอดภูกระดึงมีลักษณะคล้ายใบบอน มีปลายแหลมทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และมนเว้าหยักเข้ามาทางฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในสมัยก่อนคนมักจะบอกกันว่าภูกระดึงมีสันฐานเหมือนดังกระดิ่งทับล่า ซึ่งปรากฏในเพลงภูกระดึงอันสุดคลาสสิกของวงสุนทราภรณ์นั่นเอง กระดึงภาษาถิ่นมาจากกระดิ่ง ที่หมายถึงระฆังใหญ่ ภูกระดึงจึงอาจหมายถึงเขาระฆังใหญ่เพราะมีเรื่องเล่ากันว่าในวันพระชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงระฆังหรือกระดิ่งดังมาจากบนภูเขาลูกนี้เสมอ โดยบ้างก็เล่ากันว่านี่คือเสียงระฆังของพระอินทร์นั่นเอง มาในยุคปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนคำเรียกขานรูปร่างสันฐานของภูกระดึงจากกระดิ่งทับล่าหรือใบบอนมาเป็นรูปหัวใจแทน เพื่อความเข้าใจง่าย และเพื่อให้เป็นกิมมิคทางการท่องเที่ยว โดยนิยมเรียกขานกันว่าภูกระดึง ขุนเขารูปหัวใจหรือภูกระดึง ยอดเขารูปหัวใจนั่นเอง การที่จะขึ้นไปสัมผัสหัวใจบนยอดภูกระดึง เราต้องเดินขึ้นเขาในเส้นทางขึ้นภูที่บ้านสีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ในระยะทางประมาณ 5.5 กิโลเมตร ซึ่งปัจจุบันแม้ยังคงเป็นเส้นทางเดินขึ้นเขาที่สูงชัน แต่มีการทำทางเดินที่ค่อนข้างสะดวก ไม่ยากลำบากโหดหินอย่างคำร่ำลือ แถมระหว่างทางยังมีจุดแวะพัก มีร้านค้าให้เติมพลัง ตามซัมต่างๆ อาทิซัมแฮกซัมบอนซัมกกกอกซัมกกโดน และซัมแคร่เป็นต้น เมื่อเดินขึ้นเขาผ่านซัมต่างๆแล้ว ก็จะมาถึงบนยอดภูกระดึง ภูเขาหัวตัดที่มีจุดท่องเที่ยวมากหลาย วันนี้ทางแอดจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ 10 จุดไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวบนภูกระดึงมหัศจรรย์ขุนเขารูปหัวใจ เรามารับชมกันเลยนะครับว่ามีที่ใดบ้าง 1. หลังแป หลังแปเป็นจุดเหยียบสัมผัสแรกบนยอดภูกระดึง ซึ่งต้อนรับเราด้วยป้าย ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึง หนึ่งในป้ายแหล่งท่องเที่ยวต้องห้ามพลาด เพราะมันมีความหมายและคุณค่า ต่อผู้ที่ดันด้นเดินขึ้นมาเป็นอย่างยิ่ง 2. วังกวาง วังกวาง หรือศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางอยู่ห่างจากหลังแปประมาณ 3.5 กิโลเมตร ที่นี่เป็นศูนย์รวมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหนึ่งเดียว บนยอดภูกระดึง มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ลานกางเต็นท์ บ้านพัก ร้านค้า ร้านอาหาร ห้องน้ำ รวมถึงจุดรับส่งสัมภาระ นัดแนะลูกหาบกันที่นี่ วังกวาง ถึงแม้จะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถชมทะเลดาวยามราตรีที่สวยงามเลยทีเดียว 3. ผาหมากดูก ผาหมากดูกอยู่ห่างจากศูนย์วังกวางประมาณ 2 กิโลเมตร นักท่องเที่ยวนิยมมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ ในเย็นวันแรกที่เดินทางมาถึง หรือบางคนมาทริประยะสั้น 2 วัน 1 คืน ไม่มีเวลาและแรงเดินไปผาลมสัก ก็จะเลือกมาชมพระอาทิตย์ตกที่ผาแห่งนี้แทน ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวได้อย่างสวยงามอีกด้วย 4. ผานกแอ่น ผานกแอ่น อยู่ห่างจากศูนย์วังกวาง 1.2 กิโลเมตร ที่นี่เป็นไฮไลท์จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามบนยอดภูกระดึง ที่นี่เป็นหน้าผาเล็กๆ มีต้นสนขึ้น 2-3 ต้น ริมหน้าผาเสริมแต่งองค์ประกอบ วันไหนฟ้าเป็นใจจะเห็นทะเลหมอกลอยอ้อยอิงสวยงาม ส่วนวันฟ้าเปิดจะเห็นวิวทิวทัศน์ของบ้านสีฐาน และผานกเขาตั้งเด่นตระหง่านตาเลยทีเดียว 5. ไหว้พระ สำหรับไหว้พระบนภูกระดึงนั้น จะมีพระพุทธรูปให้กราบสักการะอยู่2จุดด้วยกันคือ ลานพระแก้ว ลานพระแก้วเป็นพระพุทธรูปยืน หลังชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น สามารถมาแวะไหว้พระยืนได้ที่นี่ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือ องค์พระพุทธเมตตา ตั้งอยู่ห่างจากศูนย์วังกวางเพียง 500 เมตร เป็นพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย ประดิษฐานโดดเด่นอยู่บนลานหินธรรมชาติ พื้นเรียบ พระพุทธเมตตา เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ คู่ภูกระดึงมีอายุกว่า 100 ปี สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ.
2463 โดยในอำเภอวังสะพุง สมัยนั้นภูกระดึงยังอยู่ในเขตปกครองของอำเภอวังสะพุงนั่นเอง เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแถบภูกระดึง ต่อมาในปีพ.ศ. 2536 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี โปรดเกล้าให้บูรณะบริเวณโดยรอบพร้อมทั้งพระราชทานนามพระพุทธรูปนี้ว่าพระพุทธเมตตา ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถแวะไหว้พระพุทธเมตตาได้ทั้งช่วงเย็นขาไปชมพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดู หรือช่วงสายในเส้นทางไปสระอโนดาตผาลมสัก ทั้งนี้พระพุทธรูปยืนลานพระแก้ว และองค์พระพุทธเมตตาจะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาขอพรแก้บนด้วยการแขวนกระดิ่งหรือกระดึงหรือระฆัง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของภูกระดึงแห่งนี้นั่นเอง 6. ป่าสน ทุ่งหญ้าป่าสนเป็นลักษณะทางกายภาพอันโดดเด่นบนยอดภู ในพื้นที่ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม ป่าสนบนภูกระดึงมีทั้งสน2ใบและสน3ใบ สามารถพบเห็นขึ้นกระจายตัวอยู่ทั่วๆไป โดยตามริมผาจะมีต้นสนขึ้นประดับในองค์ประกอบ นอกจากนี้ในเส้นทางเดินเลียบผา หรือเส้นทางวังกวางสระอโนดาตผาลมสัก ก็จะมีป่าสนยืนต้นตระหง่านโดดเด่นให้โพสท่าถ่ายรูปกันอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวสำหรับการดูสนบนนี้หรือที่อื่นๆว่าเป็นสน2ใบหรือ3ใบนั้น ถ้าไม่ดูที่ใบได้ เนื่องจากยืนอยู่ในระยะไกลสังเกตยาก ก็ให้ดูที่ลำต้น สน2ใบจะมีเปลือกสีน้ำตาลเข้มออกดำ ร่องเปลือกเป็นสี่เหลี่ยมแตกรอยร่องลึก ส่วนสน3ใบเปลือกจะมีสีน้ำตาลอ่อน ร่องเปลือกแตกร่อนเป็นสะเก็ดใหญ่ และมีรอยร่องตื้นต่างจากสน2ใบอย่างชัดเจน 7. น้ำตก น้ำตกนั้นแทบไม่น่าเชื่อว่า บนยอดเขารูปหัวใจแห่งนี้จะเป็นที่ราบตัด จะมีน้ำตกมากถึง 10 แห่ง รวมในป่าปิดด้วยสำหรับน้ำตกที่สามารถเที่ยวได้เองบนภูกระดึงนั้น ไม่ใช่น้ำตกในป่าปิดนะครับ จะอยู่บริเวณรอยต่อของทุ่งหญ้า ป่าสนกับป่าดงดิบหรือป่าปิด โดยจะมีเส้นทางเดินเที่ยวน้ำตก อยู่ทางทิศเหนือของศูนย์วังกวาง ให้เดินเที่ยวกันไล่ไปตั้งแต่น้ำตกวังกวาง ใกล้ที่พัก ที่ในอดีตกวางชอบมากินน้ำที่นี่กันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตกเพ็ญพบใหม่ ที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ น้ำตกโผนพบที่ตั้งชื่อตามชื่อผู้ค้นพบน้ำตกคือ โผนกิ่งเพชร แชมป์โลกคนแรกของไทย ส่วนใกล้ๆกันก็จะเป็นน้ำตกเพ็ญพบ มีลักษณะเป็นแนวหิน3ชั้น มีน้ำตกไหลลดระดับลดหลั่นลงมาบนแอ่งน้ำกว้างใหญ่ สวยงามน่าเล่นมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ในเส้นทางสายนี้ยังมีน้ำตกอื่นๆ ที่ชวนเที่ยวชม ได้แก่น้ำตกถ้ำใหญ่ น้ำตกทานสวรรค์ น้ำตกพระองค์ น้ำตกถ้ำสอเหนือ ในขณะที่ป่าปิดมี2น้ำตกงามก็คือ น้ำตกผาน้ำผ่า และน้ำตกขุนพองนั่นเอง 8. เมเปิลแดง บนยอดภูกระดึงเป็นพื้นป่าบนที่สูงมีอากาศหนาวเย็น บนนี้จะมีไม้เมืองหนาวอย่างเมเปิลขึ้นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เมเปิลหรือกวมแดงหรือไฟเดือนห้า บนภูกระดึงจะมีการเปลี่ยนใบจากเขียวเป็นสีแดงสดใสในช่วงราวเดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นอยู่กับสภาพในปีนั้นๆด้วยสำหรับจุดชมเมเปิลแดงบนภูกระดึงที่เด่นๆก็มีบริเวณหลังแป บ้านพักอุทยาน และในเส้นทางสายน้ำตกได้แก่บริเวณน้ำตกเพนพบใหม่ และน้ำตกถ้ำใหญ่ที่มีความสวยงามทั้งยามเมื่อใบเปลี่ยนสีแดงเต็มต้นและยามเมื่อใบร่วงหล่นเกลื่อนเป็นสีแดงเต็มตามพื้นดินก้อนหินลำธารดูเหมือนพรมแดงพื้นใหญ่ในป่าเขียวขจีที่น่าประทับใจไม่น้อย 9. สระอโนดาต สระอโนดาตเป็นสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่อยู่ห่างจากศูนย์วังกวางราว 3.4 กิโลเมตรมีน้ำตลอดทั้งปีมีสน2ใบและ3ใบขึ้นบริเวณรอบสระ ในวันฟ้าเปิดเป็นใจ จะมองเห็นภาพสระอโนดาตน้ำใสแจ๋วสะท้อนเงาท้องฟ้าก้อนเมฆและเมฆไม้ต้นสนดูมีเสน่ห์ยิ่งนัก และ 10. ผาลมสัก บนยอดภูกระดึงมีหน้าผาจุดชมวิวอยู่หลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหลังแป ผาจำศีลผานาน้อยผาเหยียบเมฆผาแดงผาหมากดูกและผานกแอ่น แต่หน้าผาที่เป็นไฮไลท์ที่สุดดังเป็นสัญลักษณ์ภาพจำก็คือผาลมสัก สถานที่ต้องห้ามพลาดบนภูกระดึง ผาลมสักตั้งอยู่ห่างจากศูนย์วังกวางราว 9 กิโลเมตรเป็นหนึ่งในจุดชมพระอาทิตย์ตกดินระดับตำนานเลื่องชื่อของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของภูกระดึงอันโด่งดัง ผาลมสักมีลักษณะเป็นลานหินกว้างมีชะง่อนผาหรือแท่นหินยื่นแหลมออกไปจากแผ่นดินแนวผาพร้อมทั้งมีต้นสนเดียวดายยืนเด่นทรนงเคียงคู่นับเป็นองค์ประกอบที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวดึงดูดให้นักเดินทางรุ่นแล้วรุ่นเล่าเดินทางขึ้นยอดภูกระดึงเพื่อมาชมและถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักกัน จนมีคำกล่าวว่าถ้าใครมาเที่ยวภูกระดึงแล้วไม่ได้ไปผาลมสักก็เหมือนกับว่ายังมาไม่ถึงภูกระดึงโดยสมบูรณ์นั่นเอง และนี่ก็คือ 10 ไฮไลท์บนภูกระดึง ซึ่งล้วนแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆพื้นฐานที่นักท่องเที่ยวรุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างเคยผ่านการเป็นผู้พิชิตสถานที่เหล่านั้นบนยอดภูกระดึงมาแล้วทั้งสิ้น สำหรับภูกระดึงแล้ว นี่คือตำนานแห่งภูภาคอีสาน เป็นสถานที่เดินป่าขึ้นเขาระดับตำนานรุ่นแรกๆ นักท่องเที่ยวหลายคนมีความหลังความทรงจำแสนหวานที่นี่ หลายคู่มาพบรักสมหวังกันที่ภูกระดึง และก็มีอีกหลายคู่ก็มาเลิกร้างกันที่นี่ภูกระดึงเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทางอุทยานขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาเที่ยวภูกระดึง ให้จองล่วงหน้าเข้ามาก่อน เพราะหากนักท่องเที่ยวเต็มตามจำนวนที่กำหนด ทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยว walk in เข้าท่องเที่ยวในพื้นที่ได้นะครับ ผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง บ้านสีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย เบอร์โทรศัพท์ 042 810 833 หรือดูได้ที่เพจอุทยานแห่งชาติภูกระดึง หรือภูกระดึง National Park นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอุทยานแห่งชาติภูกระดึง กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ